รอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่จันทร์ที่ ยี่สิบแปด ถือเป็นสัปดาห์คาบเกี่ยวส่งท้ายเดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาคมไปพร้อมกันในตัวสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด พวกเขาเพิ่งผ่านพ้นการแข่งขันเกมซัมเมอร์ซีรีส์หรือก็คือปรีซีซั่นทัวร์บนแผ่นดินประเทศสหรัฐอเมริกานัดแรกไปเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและผลงานถือว่าถูกใจแฟนผีไม่ใช่น้อยนะครับกับการชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งซึ่งสองประตูที่ปีศาจแดงได้มานั้นก็เป็นผลงานของคนเก่งหน้าเดิมกัปตันบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากกุนซือรูเบน อาโมริมและยังแสดงความเชื่อมั่นเพิ่มเติมคือซีซั่นที่กำลังจะมาถึงบรูโน่ แฟร์นันเดสจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมที่ยกระดับตามเขาขึ้นมามากมายนัยสำคัญตรงส่วนนี้คือสื่อถึงกระบวนการในภาคส่วนเกมรุกที่ปัจจุบันทีมมีการ import แมตเทอุส กุนญ่าและไบรอัน เอมูโมเข้ามาเติมตรงนี้นี่เองครับที่จะส่งผลกระทบเชิงบวกทำให้มิติเกมรุกของทีมมีความหลากหลายและสร้างภาวะคุกคามเกมรับได้หลากหลายมากกว่าที่แล้วมาไซมอนสโตนคนข่าวค่าย บี บี ซี เป็นหนึ่งในนักข่าวที่จับประเด็นดังกล่าวมาต่อยอดโดยระบุหากมองเผินๆการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะคู่แข่งโดยได้ประตูทั้งหมดมาจากบรูโน่ แฟร์นันเดสคือการดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะนี่เท่ากับคนแบกก็คือคนเดิมทว่าในรายละเอียดนั้นไซมอนสโตนชี้ให้เห็นนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกรายละเอียดที่ไซมอนสโตนลงไว้ก็คือคุณได้เห็นมาเตอุส กุนญ่าพยายามเรียกหาการเล่นกับลูกบอลและพยายามสร้างการเล่นภาวะคุกคามใส่คู่แข่งและเขาทำได้ดีมากๆโดยที่ต้องไม่ลืมนะครับว่าภาวะการเล่นเช่นนี้ยังรออยู่ในส่วนของไบรอัน เอบูโมผู้เล่นใหม่อีกคนที่เกมนี้ยังไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะร่างกายยังไม่พร้อมซึ่งตรงนี้แหละครับที่ไปสอดคล้องกับคำสัมภาษณ์หลังเกมของรูเบน อโมริมที่เชื่อว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสจะได้รับการช่วยเหลือในการทำหน้าที่สำคัญต่างๆใน part ของเกมรุกมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งยังอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้บรูโน่ แฟร์นันเดสลดการเล่นในแบบวิ่งพล่านไปทั่วให้น้อยลงดังคำที่รูเบน อโมริมพูดไว้หลังเกมเมื่อวันอาทิตย์มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเล่นทุกตำแหน่งฤดูกาลที่แล้วบางครั้งผมก็รู้สึกกับการที่ให้เขาถอยต่ำเพื่อมาครองบอลมากขึ้นในการบิวอัพเกมแล้วมันก็เลยทำให้เรานั้นขาดบรูโน่ แฟร์นันเดสในพื้นที่ใกล้กรอบเขตโทษซึ่งไบรอันและมาเตอุสมีลักษณะที่แตกต่างออกไปในขณะเดียวกันประเด็นที่บรูโน่ แฟร์นันเดสมักถูกวิจารณ์เสมอในเรื่องของภาวะการเป็นผู้นำซึ่งถูกตั้งคำถามมาตลอดตั้งแต่ยุคสมัยของเอริกเทนฮากที่กุนซือดัตเองก็ออกมาปกป้องเขาอยู่บ่อยๆและรูเบน อโมริมเองเมื่อถูกตั้งคำถามประเด็นนี้ก็มีท่าทีที่ไม่ได้แตกต่างจากเอริกเทนฮากจากการกล่าวว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นผู้นำของเราไม่ใช่แค่ในสนามแต่หมายรวมไปถึงนอกสนามด้วยเขาเป็นผู้นำด้วยการทำให้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างผ่านการทำงานหนักและมีความพร้อมอยู่เสมอ บางครั้งบางทีเขาลงเล่นพร้อมความเจ็บปวดด้วยซ้ำอาจมีปัญหาบ้างบางครั้งเวลาเขาหงุดหงิดและนำไปสู่การเสียสมาธิในหน้าที่เล็กๆน้อยๆบางครั้งเขาต้องการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมมากไป ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำ ผมคิดว่าพวกเขาต้องเรียนรู้และทำหน้าที่ของตนเอง และบรูโน่ต้องรู้จักที่จะรอบอลขณะเดียวกันอีกหนึ่งผู้เล่นที่ได้รับคำชมเชยค่อนข้างเยอะจากชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นก็คือมาเตอุส คุนญาดาวเตะแซมบ้าที่ดึงมาจากวูฟแฮมตันซึ่งอย่างที่บอกไว้นะครับว่าการที่มีมาเตอุส กุนญาในสนามช่วยเติมในสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดหายไปจากทีมในตลอดหลายปีที่ผ่านมานั่นคือผู้เล่นที่สามารถลำเลียงบอลคืบหน้าด้วยคุณภาพและทำให้เกิดภาวะที่แนวรับที่รับมือด้วยรู้สึกถึงการถูกคุกคามจริงๆจังๆซึ่งนี่ไม่ใช่คำชื่นชมที่เกินจริงนะครับเนื่องจากรูเบน อโมริมเองก็เป็นคนที่พูดไว้เองถึงสิ่งที่ยูไนเต็ดขาดหายไปในซีซั่นก่อนและตอนนี้มันอยู่ในการเล่นของมาเตอุส คุนญานั่นคือเลี้ยงลำเลียงบอลที่มีประสิทธิภาพนอกเหนือไปจากนั้นครับคือความตั้งใจในการวิ่งไล่บอลเพื่อกดดันคู่แข่งและสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดเป็นเรื่องของความเข้าใจเกมบนพื้นฐานของการไม่มีอีโก้หรือความรู้สึกเวลาเล่นแล้วต้องโดดเด่นลำพังส่งให้มาเตอุส คุนญามักออกบอลในจังหวะที่เหมาะสมอยู่เสมอจนภาพรวมของเกมไม่รู้สึกถึงความฝืดหรือตะกุกตะกะพาให้เกมแดนบนมีพลังงานมากขึ้นซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่ขาดหายไปจากทีมปีศาจแดงโดยเฉพาะบรรดาตัวรุกยุคปีหลังๆที่ติดการเล่นแบบชอบโชว์พอสะสมจำนวนมากเข้าก็กลายเป็นความรู้สึกของการเล่นที่ต่างคนต่างเล่นบรูโน่ แฟร์นันเดสในฐานะกัปตันทีมและผู้ที่ได้รับผลกระทบเชิงบวกมากที่สุดคนหนึ่งจากการมาของมาเตอุส กุนญากล่าวถึงโอกาสที่ได้ร่วมงานกับดาวเตะแซมบ้ารายนี้ผมรู้สึกดีมากๆนะการฝึกซ้อมเป็นไปได้ด้วยดีเราต่างทำผลงานออกมาได้ดีการชนะเกมก็เป็นสิ่งที่ดีแม้จะเป็นเพียงเกมอุ่นเครื่องก็จริงทว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็นปัจจัยเชิงบวกในการที่เราจะเริ่มต้นซีซั่นในทางที่ดีภาพรวมเกมเองก็ออกมาดีเราเล่นในภาวะครองบอลได้ดีขึ้นบางจังหวะเรายังควรต้องครองบอลให้ได้นานขึ้นตามที่โค้ชร้องขอเพราะเรารีบกันเกินไปในการเล่นพื้นที่สุดท้ายเรารีบกันไปในเวลาที่จะรุกเอาสกอร์ซึ่งนั่นคือจุดที่เราต้องทำงานหนักปรับปรุงให้ดีขึ้นส่วนมาเตอุส คุนญาผมคิดว่าผู้เล่นแซมบ้าเล่นกันโดยให้เสียงและแฮปปี้แบบนี้แหละมาเตอุสเป็นคนสนุกสนานและเขาปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วมากๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราต่างต้องการให้เขาเชื่อมโยงกับผู้เล่นทุกคนให้เร็วและดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกจากตัวเขาต่อกันที่ในส่วนของบทวิเคราะห์จากสื่อลูอิสโจนค่าย Sky Sport ถึงความจำเป็นที่เพิ่มมากขึ้นของปีศาจแดงที่เขามองสมควรต้องเสริมกองหน้าตัวเป้าเข้ามาในตลาดรอบนี้ให้ได้เรียกว่าเป็นโจทย์ที่ต้องบรรลุภายในตลาดรอบนี้เท่านั้นหากหวังถึงการดึงผลงานให้กลับมาดีขึ้นจริงๆจังๆในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงผมมองถึงภาวะดิ้นรนอย่างหนักที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเจอและมันจะไม่ง่ายแน่ที่จะหวังให้บรรลุถึงระดับที่รูเบน อาโมริมคาดหวังเอาไว้หากว่าพวกเขายังมีกองหน้าตัวเป้าที่เป็นหลักอย่างลาสมุส ฮอยลุนผมเชื่อว่าทุกคนก็เห็นชัดมีหลักฐานสนับสนุนสิ่งที่ผมพูดมากมายเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สัญญาณมันฟ้องแน่นอนว่าส่วนดีเขามีโดยเฉพาะความตั้งใจในการทำงานและความมุ่งมั่นที่ในเวลาที่ทีมไม่ได้เป็นฝ่ายครองบอลแต่ปัญหาหลักๆของลาสมุสคือการเล่นภายใต้ภาวะที่ทีมเป็นฝ่ายครองบอลนอกจากเขาจะไม่สามารถสร้างสรรค์อะไรให้เกิดขึ้นเขายังพลาดโอกาสที่มีเข้ามามันพอแล้วที่จะจบประเด็นนี้โอกาสจบสกอร์เข้มๆในครึ่งแรกเพียงพอจะนิยามความยากลำบากของเขาได้ดีครั้งแรกกับการตัดสินใจหวดมุมแคบไปชนเสา กับอีกครั้งที่ได้ยิงในระยะอันตรายแต่กลับส่งบอลลอยไปไกลเป้าหมาย ผมคิดว่าตลาดรอบนี้ยูไนเต็ดดำเนินการได้ดีมากนะ และมันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์มาก ถ้าหากพวกเขาได้กองหน้ารุ่นที่อัปเกรดดีขึ้นกว่าราสมุสฮอยลุนอีกหนึ่งข่าวใหญ่ไฮไลท์รอบวันของปีศาจแดงคืออนาคตของอันโตนีปีกซัมบ้าฝั่งประตูขาออก ซึ่งล่าสุดมีการยืนยันจากสื่ออย่างฟูดมาคาโตเกี่ยวกับที่อันโตนีได้รับความสนใจจากอัลนาเซอร์สโมสรดังประเทศซาอุดิอาระเบีย ทั้งนี้ในเนื้อหาข่าวอ้างถึงการที่ตัวเลขราคาไม่ชัดเจนว่าทางอัลนาเซอร์เสนอมาที่เท่าไหร่ แต่มีการย้ำถึงจุดที่น่าสนใจกว่า คือการยืนยันถึงการที่มีการยื่นข้อเสนอมาแล้วจากทางฝั่งซาอุนำไปสู่การที่ปีศาจแดงแจ้งตัวเลขค่าตัวที่ต้องการจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์กลับไปขณะเดียวกันสื่อบางสำนักก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงการย้ายทีมแบบยืมตัวที่อันโตนีทำการปฏิเสธไปแล้วก่อนหน้านี้ นั่นคือข้อเสนอยืมตัวจากสองสโมสรในบราซิล อย่างโบตาโฟโกและเซาเปาโล ซึ่งนั่นเป็นการประกาศจุดยืนชัดเจนว่าตัวนักเตะไม่สนใจจะกลับบ้านเกิดในช่วงวัยนี้ และน่าจะกระหายอยากเล่นในยุโรปต่อไป และก็เท่ากับเป็นการจำกัดวงความน่าจะเป็นของสโมสรปลายทางให้แคบลงมาได้บ้าง ในทางการวิเคราะห์เคสของอันโตนีหากสมมุติว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถปล่อยตัวออกไปให้อัลนาเซอร์ได้ในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์จริงๆ นั่นแทบจะทำให้ปีศาจแดงเจอจุดเปลี่ยนสำคัญในการเดินตลาดเสริมทัพช่วงท้ายอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะแม้ตัวเลข ห้าสิบ ล้านปอนด์จะเป็นตัวเลขขาดทุน เมื่อเทียบกับราคาตอนซื้อมาจากอาแจกก็จริง แต่ด้วยวิธีการคำนวณที่คิดพวกค่าเสื่อมกับเวลาในการอยู่กับทีมมาและปัจจัยอื่นๆ นั่นส่งให้ตัวเลข ห้าสิบ ล้านปอนด์จะถือเป็นการบวกอย่างมากต่อการลงบัญชีตามกฎของ พี เอส อาร์ และจะทำให้ศักยภาพในการเสริมทีมในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดีขึ้นแบบพลิกฝ่ามือ และอาจนำไปสู่การเดินดีลกองหน้าโดยที่คาดหวังถึงตัวเลือกหลักๆ สเปคแรงๆได้อย่างจริงจัง ไม่ต้องมารอกับตัวเลือกรองในหน้าข่าวที่มีการเชื่อมโยงกันเมื่อพูดถึงตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ากับตลาดรอบนี้ก็ยิ่งต้องย้ำนะครับว่ามันมี demand supply สูงมากๆ ดังจะเห็นได้จากการที่หลายสโมสรใหญ่ล้วนมีการเติมผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าชื่อชั้นเป้งๆกันไปบ้างแล้วไม่น้อย อาทิเช่นอาร์เซนอลกับวิกเตอร์โยเคเลสที่เปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้ว หรือเชลซีที่สอยเลียมดีแลบไปตั้งแต่ต้นตลาดลิเวอร์พูลเองก็ปิดงานอูโกเอกิติเก้ไปแล้ว แถมทำท่าจะเติมเบิ้ลด้วยอเล็กซานเดอร์อิซักอีกราย ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สอยแยกทางกับอเล็กซานเดอร์อิซักทำให้พวกเขาเองก็ลงมาเล่นในตลาดกับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าด้วย โดยมีชื่อของเบนจามินเซสโกที่คู่กันอยู่ ซึ่งชื่อของเบนจามินเซสโกนี่แหละครับ ที่จะกลายเป็นไฮไลท์หลัก เพราะถึงตรงนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่า สองสโมสรที่อยู่ในกระแสจริงจัง นอกจากสาริกาดง ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตามรายงานของสื่ออิสระอย่างแซมซีอ้างข้อมูลไว้เมื่อคืนที่ผ่านมา ตัวของนักเตะนั้นไม่ได้ซีเรียสอะไรกับโอกาสการย้ายมาเล่นให้ปีศาจแดง แม้จะไม่มีรายการฟุตบอลยุโรปให้ลงแข่งขัน ส่วนบางสื่อถึงขั้นเจาะจงเนื้อหาเลยว่า ตัวนักเตะเทน้ำหนักความต้องการอยากย้ายมาที่โรงละครแห่งความฝันมากกว่า สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเคสของเบนจามินเซสโกข้อมูลน่าสนใจอีกกระแสมาจากฟาบริซิโอโรมาโนที่ออกมายืนยันถึงการที่วงในของสโมสรได้มีการปรึกษาพูดคุยเกี่ยวกับดีลนี้จริงๆและระบุกรอบเวลาที่ควรจับตามองให้ดีคือภายในระยะ เจ็ดถึงสิบ วันข้างหน้านี้อาจจะมีสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นจากฝั่งของปีศาจแดงออกมาเพิ่มเติมแต่ที่แน่ๆโรมาโนเองก็ยืนยันความสนใจของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่าก็เอาจริงเหมือนกันและพร้อมจะยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลทั้งในด้านค่าตัวให้กับไลป์ซิกและค่าเหนื่อยในสัญญาให้กับตัวกองหน้ารายนี้พิจารณาและอย่างที่บอกไว้นะครับณตอนนี้ตัวเลือกระดับท็อปในตำแหน่งกองหน้านั้นค่อนข้างจำกัดน้อยลงเรื่อยๆทำให้ปีศาจแดงเองก็จะมัวชักช้าหรือว่าเบาใจไม่ได้แล้วกับเคสเบนจามินเซสโกเนื่องจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ในสภาวะที่พร้อมมากกว่าชัดเจนในการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปและนั่นคือคำตอบสำหรับคำถามว่าทำไมเราถึงมองกันที่ดีลอันโตนีกับทางซาอุดิอาระเบียหากมีมูลความจริงตามสื่อกล่าวอ้างและดีลลุล่วงคืบหน้าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็อาจจะกระทบชิ่งมายังศักยภาพของปีศาจแดงที่จะดีมากขึ้นในการเข้าสู้กับนิวคาสเซิลเพื่อบิดข้อเสนอแข่งเป็นค่าสินสอดดึงตัวเบนจามินเซสโกเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันโอกาสที่ปีศาจแดงจะไม่พาตัวเองลงไปเล่นในดีลเบนจามินเซสโกก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหากมองจากคำพูดของรูเบนอโมริมที่แม้ไม่ได้กล่าวถึงตรงๆแต่ก่อนเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าตัวเป็นคนยืนยันไว้เองถึงแนวนโยบายหลักในการลงตลาดคือการอยากได้ผู้เล่นประเภทที่พิสูจน์ผลงานมาได้แล้วในระดับที่หากเสริมเข้ามาก็ไม่ต้องมานั่งลุ้นกันอีกว่าจะต้องปรับตัวหรือว่าสร้างผลงานได้หรือไม่และมีการยกตัวอย่างเคสมาเตอุสคุนยาที่เสริมเข้ามาแล้วแสดงให้เห็นทันทีว่าเขาเล่นได้รูเบนอโมริมกล่าวว่าเราต้องการประสบการณ์มาเตอุสอายุยังน้อยจริงแต่เขามีประสบการณ์คุณเองก็คงได้เห็นมาตลอดทุกสัปดาห์สิ่งที่มาเตอุสทำได้ในการเจอกับผู้เล่นต่างๆที่คุณเองก็ต้องเจอนี่จะช่วยได้มากเวลาเลือกตัวผู้เล่นและผมอยากย้ำเช่นกันนะครับว่านี่คือนโยบายหลักที่เราพยายามใช้ในการลงตลาดครั้งนี้พวกเขามีคุณลักษณะที่เราต้องการและสิ่งสำคัญคือเราเน้นไปที่ผู้เล่นที่เราเห็นแล้วว่ารับมือกับแรงกดดันได้ดีปิดท้ายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขามีคิวจะลงแข่งขันนัดที่สองในซัมเมอร์ซีรีส์ปรีซีซั่นทัวร์สหรัฐอเมริกาพบกับบอร์นมัธในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา แปดโมงครึ่งช่วงเช้าตามเวลาบ้านเรารอติดตามกันนะครับว่าจะได้เห็นอะไรจากทีมของรูเบนอาโมริมอีกบ้าง